เธอกินวันละกี่มื้อ
เจ็ดแปดมื้อ
เธอกินอะไรวะวันละเจ็ดเจ็ดแปดมื้อนี่คือ
แล้วกินยังไงเจ็ดแปดมื้อ
แล้วก็แบ่งแบ่งมื้อใหญ่อาจจะแบ่งเป็นห้าแล้วก็จะมี snack มีโยเกิร์ต
ก็กินทั้งวัน
มี ข้าวก็ไม่ผัด
อ่า
กินแบบช่วงที่เราตั้งใจลดเราก็กินแบบข้าวไรซ์เบอร์รี่อาหารที่มันค่อนข้าง clean หน่อยแล้วมันก็ค่อยๆลดแบบเดือนละโลเดือนละโลก็ใช้เวลาปีครึ่ง
อืม ตอนนี้ผอมมาก
ตอนนี้ก็จะแบบเป็นแบบเหมือนกลับมาดูแลตัวเองอะ
ใช่
อืมเธอกินวันละกี่มื้อ
เธอ เจ็ดแปดมื้อ
ฉันไปเห็นฉันเธอสัมภาษณ์เมื่อวานฉันเพิ่งเห็นสัมภาษณ์ในรายการของพี่ตั๊กมายุรา
พี่ตา ฉันกินเยอะนะ
พี่ตั๊กบอกเธอกินอะไรวะวันละเจ็ดเจ็ดแปดมื้อนี่คือ
แล้วกินยังไงเจ็ดแปดมื้อกินยังไง
แล้วก็แบ่งแบ่ง คือกินมื้อใหญ่อะสามแต่ก็
อืม
ฮะ
คือกินแบบ
มีมือย่อยด้วยไงให้
มีมื้อย่อยมื้อใหญ่สามแต่เราแบ่งเหมือนแบ่งมื้อใหญ่ให้มันมันเป็นหลายๆรอบพอเนื่องจากแบบเราพอเรากินเยอะแล้วเราทำงานเรารู้สึกว่าเราอึดอัดเรา
กินมื้อใหญ่สามแล้วกินมื้อย่อยด้วย
เออ
ก็จะแบ่งเป็นหลายๆรอบก็จะมื้อใหญ่อาจจะแบ่งเป็นห้าแล้วก็จะมี snack มีโยเกิร์ต
ก็กินทั้งวัน
มีมีกินทั้งวัน
อ๋อเธอนางนับโยกงโยเกิร์ตเป็น
นาง
เป็น
ใช่
นับ
มื้ออาห
อามื้อ
โนโน
นาง
อาหา
าร
โย
ร
นับเป็น
เกิร์ตด้วย
อ๋อแต่
นับเป็นแคล
ไปไม่โยเกิร์ตก็คือมื้อหกมื้อเจ็ดมีไข่
น่ะเห็นไหม
อ๋อนับโยเกิร์ตมื้อ
ต้ม ไข่ต้ม
เออ
หกมื้อเจ็ด
ไข่ต้มก่อนนอนอีกสองสาม
อ๋อ
มันไม่ได้เหมือนพวกเราไงพวกเรา
ฟอง
อ๋อ
ยัดอาหารเป็น
มี มี snack
เรารับประทานเป็นมื้อหน
แต่แบบบางที
ไม่
ัก
ไม่บางทีเรากินโยเกิร์ตเราไม่ได้นับว่าเราจะพูดว่าไม่ได้กิน
อย่างพวกเราเรียกว่ายัด อย่างนางเรียกว่า
อ่าเราเราจะกินวันละเจ็ดแปดครั้งแล้วเราก็จะชอบ
อะไร
เออ
กินน้ำเปล่าเราไม่เราไม่กินน้ำอัดลมอะไรอย่างเงี้ยเรา
อ๋
ดื่มน้ำเปล่าออกกำลัง
ก็จะแบบ
อ
กายอืม
ออกกำลังกายวิ่งเต้นในไลฟ์ TikTok สะบัดช่อกล้ามขึ้นเลยจ้ะแบบ
เออ
<chuckles>
เต้นแบบกระจัดกระจาย
ไม่หรอก
เขาเป็นคน
อะไรอย่างนั้นอะ
โครงนางเป็นคนโครงเล็กอยู่แล้วด้วย
active
ใช่คือจริงๆตอนเด็กๆอะฉันผอมมากนะ
อืม ใช
เออ
มดดำ
่
คือกระดูกเราอะเล็ก
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นเวลาเรา oversize เราจะมีปัญหาแบบเรื่องหมอนรองกระดูก
เพราะว่าน้ำหนักมันตัวจะเยอะ
อ๋อ
ใช่มันเกินมันไปทับอยู่พอเราตอนนี้เราก็กลับมาอยู่ในแบบ range ที่แบบตอนอยู่กระเช้าสีดานี่คือขึ้นไปถึงหกสิบสี่ซึ่งมันแบบมันเหมือนตอนนั้นโควิดด้วยแล้วเราหยุดถ่าย
อืม
ค่ะ
แล้วจากแบบห้าสิบเก้าขึ้นไปหกสิบสี่เสื้อแม่เสื้อต่อเนื่องเนี่ยใส่ไม่ได้
อืม
จนฉากหนึ่งก๊อตจิรายุกับเล่นเข้าด้วยกันแล้วเขาก็บอกว่าเนี่ย
อืม
โอ๊ยตายแล้วจะกินอะไรอีกอ่ะบัวตัวบวมขนาดนี้ improvise นาง
เออเออ
เออ
improvise มันก็เลยกลายเป็นฉากที่คนจำแบบ
เออเออ
อ๋อ
เหมือนกับเราเรียกให้ไปซ่อมไมโครเวฟอะไรอย่างนั้นน่ะแล้วมันก็มันก็เริ่มมีปัญหาเรื่องหลังอีกเราก็เลยเออเราก็เลยค่อยๆแบบทำตามวิธีของเราก็คือปรับเรื่อง
<laughs> เออ
mindset การกิน
อืม
อืม
ปรับยังไง
ก็คือ คือเลือกกินที่แบบอ่ะข้าวก็ไม่ผัด
อ่า
กินแบบช่วงที่เราตั้งใจลดเราก็กินแบบข้าวไรซ์เบอร์รี่อาหารที่มันค่อนข้าง clean หน่อยในช่วงแรกนะช่วงที่เราลดแต่ว่าเรากินครบหมู่เรากินแป้งเรากินไขมันดีเรากินทุกอย่างค่อยๆลดปรับการกินกาแฟไม่ใส่น้ำตาล
อืม อ่ะกาแฟด
อ่าอะไรที่มันเป็นทอดเป็นมันเราตัด
อืม
แล้วมันก็ค่อยๆลดแบบเดือนละโลเดือนละโลก็ใช้เวลาปีครึ่ง
อืม อ่ะก็
ำเธอกินได้
อืม
ถือว่าค่อย
ไหมล่ะ
กิน
โยเกิร์ตไข่ต้มก็
แต่ตอนนี้ฉันก็มีวันกินเค้กแบบชีสเค้กแบบว่า
ได้ไหมล่ะ อ๋อเธอเค้กเค้กมันเป็นเรื่องปกติของพวกฉันที่ฉันกินกันทุกวันไงเธอ
ใช่ มาตอนนี้ตอนนี้ไม่ได้ลดแล้วเพราะว่าหุ่นอย่างนี้มาสองปีแล้วแล้วก็
ๆเออ
เออ
คือเราก็จะแบบ
อยู่ตัวแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เราก็จะมีเครื่องชั่งน้ำหนักของเราอันเล็กๆที่แบบเวลาเราไปถ่ายสืบสันดานอย่างเงี้ยเราก็จะแบกไปด้วยเพราะมันวัดค่ามวลไขมัน
ชั่งตลอดเลยเหรอ
ชั่งแล้วก็วัดตลอด ทุกเช้า
ทุกเช้า
คือแบบยิ่งกิน
ตื่นเช้ามาวะ
ตื่นเช้ามาก็จะวัดตัวแล้วก็
อ๋อเพราะสุดสัปดาห์ไปถ่ายที่เขาใหญ่กันเนาะ
ใช่แล้วก็แบกเครื่องอันนี้ฉันแบกไปเมืองนอกด้วยเวลาไปเที่ยว
เออ
จริงเหรอ
เออ
เพราะว่ามันจะวัดแล้วเข้ามือถือว่าแบบเฮ้ยแบบ
หนักเท่าไหร่อะไรยังไงค่าไขมัน
ไขมันยังไงค่าไขมันโซเดียมเท่าไหร่กล้ามเนื้อขึ้นไหมเพราะบางวันถ้าเราน้ำหนักสี่สิบแปดแต่บางวันเราสี่สิบเก้าแล้วกล้ามเราขึ้นไขมันเราลงอ่ะสี่สิบเก้าดีกว่าสี่สิบแปด
อ๋อ
อ๋อ
เรื่องนั้นก็อยากจะแชร์ เรื่องนี้ก็อยากจะแชร์ เอาให้หมดจัดให้เต็มแชร์แบบกันหมดเปลือกอะมดดำเขาอยากจะพูด ทุกคนถ้ายังไม่รู้ เข้ามาดูเข้ามาฟังแชร์แบบกันหมดเปลือกแชร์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 สดสดแชร์แชร์แชร์สดสดแชร์แชร์แชร์